ผมรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็ต้องบอกว่า เยอะเยอะครับ ขายดีไหมพี่วันนี้ ดีเรื่อยๆนะครับผมให้เฮงๆรวยๆครับสุมาลีเชียสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธพงศ์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดไทเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาดูราคาเงาะนะครับ เงาะแล้วก็ ลองกองนะครับผม นี่เบอร์หนึ่งนะครับ สวยเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวดูราคาผลไม้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามา เยี่ยมชมนะครับ ลองกอง มังคุดนะครับ
อะไรลิซ่าไม่รู้มันจะให้อยู่คนไหนหรือเปล่า
หวานหวานจ้า
ตังหมดโทรศัพท์แล้วมั้ง
อันนี้ราคาใช่ไหมครับ15 บาท ดำสวย18แล้วก็16 บาทนะครับ นะครับ อันนี้8 บาทนะ
มีแข็งบ้าง
อ๋อ อยู่ที่
เลมีแข็งบ้างมีจ้ะ
8 บาทใช่ไหม
8 บาทมีแข็งนะจ๊ะ
มีแข็งนะครับ ขอบคุณครับ ไป ยุทธพงศ์พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> สวัสดีครับนะครับ นี่โลละ20ใช่ไหมครับ โลละ20นะครับ นะครับ เป็นมังคุดแล้วก็ลองกองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ27 บาทใช่ไหม
ใช่ครับผม ใหญ่
นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ ยุทธพงศ์ พามาชมผลไม้นะครับ วันนี้ ราคาก็ อธิบายตามคลิปเลยนะครับ เพราะว่า เยอะมากๆสวัสดีจ้า นี่10 บาท10 บาทนะครับ10 บาท
ค่ะ
อันนี้ลูกเล็กเหรอครับ หรือว่า
แล้วก็งอคัดจ้ะ10 บาทจ้ะเนี่ย10 บาทหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็เนื้อดี
อ๋อเงาะครับ10 บาทนะครับ เข่ง1 กิโลครับ
ลังที่18 บาท8 โล 180ตะกร้าละ180
18 โล ครับตะกร้าละ180
ใช่
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ผมก็จะทำในแบบฉบับของ yutthapong นะครับเราก็จะทำในแบบฉบับของ yutthapong ไม่ว่า จะยังไงก็แล้วแต่นะครับยุทธก็จะทำในแบบของเรานะครับ ไม่ซ้ำใครแล้วก็ไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับ สวยๆสวยๆนะครับ ราคาก็ให้เข้ามาดูนะครับให้เข้ามาดูกันนะครับ อยากจะให้ผมถามอะไรผลไม้เยอะมากเลยครับวันนี้นะครับ แต่ทุเรียนก็อย่างที่บอกนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ โหถูกๆนะครับ เนี่ย มังคุด14 บาทนะครับ14 บาทเห็นไหมครับ14 บาท นะครับ13 บาทนะครับ13 บาท15 12นะครับราคาตามนี้เลยนะครับ
ขายผลไม้
สวัสดีครับ
ได้แต่ขายค่ะ
นะฮะ นี่มังคุดนี่ก็จะ10 บาทนะครับ10 บาท ราคาส่งนะครับยกเข่ง มีหลากหลายราคานะครับลองเข้ามาดูนะครับ โอ้วันนี้คึกคักมากเลยตลาดต้องบอกว่าตลาดคึกคักนะครับ
เฮ้ยคุยกับกูไหนไม่ได้คุยกับกู อะไรดีคะ
สวยมากเลยครับร้านนี้ผลไม้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณ หมูแคบหมูนะครับ น้องวันพุธนะครับผมที่ให้การสนับสนุน yutthapong Chanal นะครับผมแคบหมูน้องวันพุธนะครับ นะครับเริ่มมีจำหน่ายแล้วนะครับแคบหมูน้องวันพุธนะครับ ตอนนี้ทำออกมาก็ไม่พอขายนะครับไม่พอขายนะครับขายดิบขายดีมากครับแคบหมูน้องวันพุธนะครับเอาวันนี้ตลาด <laughs> ไทของเราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นวันเสาร์นะครับเป็น ที่คึกคักมากเลยนะครับ ผมรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็ต้องบอกว่า เยอะเยอะนะครับรู้จักกันเยอะแล้วนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเป็น พ่อค้าแม่ค้านะครับ เข้ามาสอบถามได้หรือ ร้านไหนก็แล้วที่ผมแปะเบอร์ไว้นะครับก็ ให้เข้าไปชมได้เลยนะครับนะนี่มังคุด12 บาทนะครับ เข้าไป เอาเบอร์โทรแล้วก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ yutthapong Chanal นำเสนอนะครับให้กับทุกท่านนะครับผมจะทำ ประโยชน์ให้มากที่สุดในการใช้โซเชียลนะครับผม ให้ประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ชายครับสวัสดีครับขายดีไหมพี่วันนี้ ดีเรื่อยๆนะครับผมให้เฮงรวยๆครับพี่นะ เงาะสวยมากวันนี้เงาะโลเท่าไหร่พี่25 บาทนะลูกสวยๆลงหวานร่อนไหมครับ หวานร่อนนะขอบคุณครับ ก็นะครับบรรยากาศคึกคักมากวันนี้ที่ตลาดไทนะครับนะพ่อค้าแม่ค้าก็ที่รู้จักกันนะครับก็ทักทายนะครับแซวมานะครับผมทำช่องมา ก็ปีกว่าแล้วนะครับก็มีโอกาสได้เจอ คนที่หลากหลายนะครับ พูดคุยทักทายกันสนุกสนานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เงาะโรงเรียนนะครับ35 บาท ไปต่อนะครับไปต่อไม่รอแล้วนะครับไม่รอแล้วนะครับ ผลไม้เยอะอย่างนี้รอไม่ได้นะครับ สวยมากเลยสวัสดีจ้ะ มันสวยกลางกลางนะครับโลเท่าไหร่ครับพี่สาว20 บาทนะครับผม นะครับ20 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ นะ สุมาลีสวัสดีครับสวัสดีครับผม โลเท่าไหร่ครับเฮียครับ55นะครับผมสุมาลี55นะครับผม สวยๆสวยๆนะครับ นะครับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพา ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับที่เขากำลังมองหา อาชีพอยู่หรือว่า เขากำลังมองหา อนาคตนะครับไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรดีนะครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับ เพื่อนร่วมโลกของเรานะครับให้เขาได้มีอาชีพนะครับ ให้เขาได้มีงานได้ทำนะครับนี่คือจุดประสงค์หลักของยุทธพงศ์นะครับที่ทำออกมานะครับวันข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ15 บาทนะครับ15 บาท
ខ្ញុំសុំពឹងរងងដែរ
15 บาทนะครับ
អានេះខ្ញុំមានខ្ញុំផ្សេងដែរ
นะครับสำหรับวันนี้ yutthapong Chanal ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ายุทธพงศ์จะพาท่านไปที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ